สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ขออนุญาตนำเสนอเรื่องบ้านน้อยในสวนนะครับสำหรับผู้ที่มีงบน้อย แล้วก็เป็นครอบครัวขนาดเล็ก เหมาะสองคนตายาย ในการทำสวน ปลูกผักเลี้ยงปลาปลูกผลไม้นะครับ โครงสร้างบ้านก็จะประกอบไปด้วยตอหม้อซึ่งเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กฐาน มีฐานกว้างอยู่ที่ 1 เมตรคูณ 1 เมตรนะครับ โครงสร้างจะเป็นเหล็กทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตรงหรือคานหรือเสา บ้านนะครับ ส่วนวัสดุนั้นจะเน้นเป็นไม้เก่าทั้งหมด แล้วก็กระเบื้องหลังคาก็จะเป็นกระเบื้องเก่า ซึ่งรื้อมาจากบ้านเก่า ซึ่งเราซื้อบ้านเก่ามาจำนวน 3 หลังนะครับ สำหรับเวลา ใช้ ที่ใช้ในการก่อสร้างก็ใช้เวลาประมาณ 45 วัน โดยเจ้าของ หรือผมเองเนี่ยเป็นผู้ออกแบบและเขียนแบบเองกำหนดวัสดุเองทั้งหมด โดยการว่าจ้างช่างในท้องถิ่น ซึ่งมีฝีมือด้านช่างไม้เป็นหลัก ค่าจ้างก็หมดไปทั้งหมด 145,000 ถึง 150,000 นะครับ โดยประมาณ คร่าวๆแล้วก็ มีค่าวัสดุอุปกรณ์ ทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ 150,000 บาท รวมแล้วบ้านหลังนี้งบประมาณอยู่ที่ 290,000 บวกค่าจิปาถะโสหุ้ยต่างๆก็อีกสักหมื่นก็จะเป็น 300,000 นะครับ บ้านหลังนี้ออกแบบโดยการใช้เน้นเป็นที่อยู่อาศัย เพื่อ ดูแลสวน เวลามาอยู่สวนก็จะมีที่พักด้วยไม่งั้นก็จะลำบากในเวลาฝนตกหรือแดดออกนะครับ เน้นการ ทำสวนเป็นหลักแล้วก็มีที่พัก บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 67 ตารางเมตร มีระเบียง 2 ระดับ มีทั้งหมดมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 ห้องครัว มีระเบียงทั้งด้านหน้าด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ เพื่อไว้พักผ่อนแล้วก็จิบกาแฟยามเช้าหรือ ทานข้าวตอนเย็น วันไหนไม่ได้กลับที่พักก็นอนที่สวนนะครับเป็นหลัก สวนหลังนี้สร้างเสร็จเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว โดยเจ้าของที่บ้าน พักที่นี่เริ่มเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2563 นะครับ ก็ อยู่มาได้ 2 ปีแล้ว สภาพก็อาจจะเก่าลงบ้างนะครับ แต่ก็ ต้นไม้ก็เขียวขึ้นร่มรื่นขึ้น ตอนนี้ก็เต็มไปด้วย พืชผักผลไม้แล้วก็ปลาในสวน มีเพื่อนฝูงมาแวะเวียนเยี่ยมเยียนอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับท่านที่สนใจ แบบแปลนแผนผังหรือรายละเอียด ก็ติดต่อได้ที่ เจ้าของบ้านได้นะครับ โดยจะลงเบอร์โทรและก็ รายละเอียดไว้ให้ในท้ายคลิปหรือในข้อมูลด้านล่างนี้นะครับ เนี่ยวันนี้ก็เจ้าของบ้านก็เจ้าของสวนก็มาพักผ่อนที่สวน หลังจากที่รดน้ำต้นไม้เสร็จก็ นั่งทานกาแฟดื่มกาแฟอยู่ ครับ เวลามาแล้วก็พักผ่อนที่นี่2คนครับ อยู่กันอย่างเรียบง่ายนะครับ ไม่มีทีวี ไม่มีวิทยุ มีมือถือตัวเดียว คนละเครื่อง นี่ครับระเบียงด้านข้างกับด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี้จะกว้าง2.50 เมตร ด้านข้าง ที่อยู่มองไปไกลๆนะด้านข้างที่สูงๆหน่อยนะครับ ก็จะ กว้างอยู่ที่2.50 เมตรเช่นกัน แต่ระดับความสูงตรงนี้นะตรงระเบียงตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 1.20 เมตร ครับขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตรบกวนกดติดตามกด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ